ครับสำหรับทุกท่านนะครับที่ติดตาม YouTube ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยมาโดยตลอดนะครับหรือโซเชียลเน็ตเวิร์กอื่นๆของซินแสหมิงนะครับแล้วท่านมีความสุขกับการรับชมรับฟัง ดวงซินแสหมิง ขอบคุณแล้วก็ยินดีแล้วก็มีความสุขมากๆนะครับที่ท่านสามารถที่จะเอาคำพยากรณ์เหล่านี้นั้น ไปใช้นะครับเป็น guideline เป็นพิมพ์เขียวเป็นแผนที่ชีวิตให้กับตัวท่านเองได้นะครับ อย่างไรก็ดีครับยังมีอีกจำนวนไม่น้อยนะครับที่ท่านเองนั้นไม่ทราบเกี่ยวกับลัคนาราศีของตัวเองที่ถูกต้องแน่นอน บางคนก็อาจจะเข้าใจผิด หรือบางคนเนี่ยมันเกิดในช่วง เวลาเกิดมันค่อมๆกับลัคนาราศีคือเรื่องของลัคนาราศีเนี่ยครับการหาจริงๆเนี่ยเขาต้องใช้ทั้งวัน เดือน ปีแล้วก็เวลาเกิดนะครับถึงจะออกมาเป็นลัคนาราศีทีนี้พอคุณทราบลัคนาราศีตัวเองแล้วคุณก็จะฟังดวงได้อย่างแม่นยำนะครับจริงๆมีหลายท่านเลยครับที่สอบถามมาหาซินแสหมิงแต่ผมก็ต้องขอประทานโทษตรงๆว่า ผมไม่มีเวลาคำนวณให้จริงๆอ่ะนะครับเพราะว่าถามกันมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็ อย่างนี้ครับผมบอกงี้ว่าถ้าเกิดตัวท่านเองนะครับสามารถที่จะเข้าไปในเว็บไซต์ใดเว็บไซต์หนึ่งแล้วหาได้เองเนี่ยอันนี้ถือว่าดีมากนะครับคุณก็จะได้ฝึกหาเองได้ด้วยแล้วก็เผื่อต้องหาให้กับคนรอบๆข้างก็จะหาได้ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากจะมาคำนวณเองแล้วก็ไม่แน่ใจว่าคำนวณได้ถูกต้องไหมเนี่ยนะครับคุณสามารถที่จะติดต่อไปได้นะครับที่กลุ่มลูกศิษย์ของซินแสหมิงนะครับใช้ชื่อว่า โหราโหรา24นะครับ LINE แอดก็คือแอด โหราโหรา24เป็นกลุ่มลูกศิษย์ที่มาเรียนนะครับที่สำนักมังกรทองกับซินแสหมิง และพวกเขาเนี่ยก็สามารถที่จะคำนวณหา ลัคนาราศีต่างๆได้อย่างแม่นยำนะครับก็ไปสอบถามรายละเอียดกันดูสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันดูผมว่าจริงๆมันก็คุ้มนะเพราะว่าลัคนาเนี่ยมันหากันครั้งเดียวแล้วคุณก็จะได้รู้ได้ทราบลัคนาของคุณ นำไปใช้ได้ตลอดชีวิตทีนี้พอฟังดวงก็จะฟังได้ตรงลัคนาแล้วครับก็จะเป็นไกด์ไลน์เป็นพิมพ์เขียวเป็นแผนที่ชีวิตได้อย่างดี ส่วนตัวผมเองนั้นซินแสหมิงเนี่ยก็จะ สรรหานะครับคำพยากรณ์ดีๆ นะครับมาให้กับทุกท่านเสมอช่วงไหนที่มีดาวย้ายช่วงไหนที่ดาวมันขยับปรับเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่คุณเข้ามาฟังได้เลยรับรองว่ามันไม่มีตกมีหล่นหรอกผมจะ เก็บช่วงที่ดาวมันย้ายขยับตรงไหนตรงนี้ไปทำมุมกับตรงนี้ดีหรือไม่คุณเข้ามาฟังเพื่อให้เป็นไกด์ไลน์เป็นพิมพ์เขียวเป็นแผนที่ชีวิตได้อย่างดีนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าไม่แน่ใจเกี่ยวกับเรื่องลัคนาราศีตัวเอง ติดต่อไปที่ กลุ่มลูกศิษย์ของซินแสหมิงนะครับ Line ID แอดต้องมีแอดนำหน้านะครับ แล้วก็โหราโหรา24 ไปสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกับเขาได้เลย แล้วก็อย่าลืมนะ กดติดตามกดกระดิ่ง กด Subscribe YouTube ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยไว้เลยนะครับ เพื่อจะได้รับชมรับฟังสาระความรู้ข่าวสารทางด้านของ Astrology หรือโหราศาสตร์ และศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยโหงวเฮ้งและเรื่องของเลขมงคลก่อนใคร ไปแล้วครับ <laughs> สวัสดีครับ